นะคะหนึ่ง เสรีภาพนะคะ ความเสมอภาคและพลเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะมีการจับจ้วงหรือเปล่ามีอะไรเนื้อหาที่มันหมิ่นเหม่ไหม เพื่อให้การชุมนุมของเราวันนี้นะ มีน้องๆท่านใดจะขึ้นมาพูดไหมคะพี่จะให้พูดก่อนเลยนะคะ ที่
เออสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีเรื่องที่จะมาพูดหลายเรื่องมากเลยนะคะ เรื่องแรกคือ เรื่องที่หนูอยากพูดคือเมืองพุทธ แต่จริงๆแล้วศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาประจำชาตินะ ไม่เคยมีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ เป็นเพียง เอ่อถ้า sex worker ไม่ถูกกฎหมาย ก็จะไม่มีกฎหมายคุ้มครองเขา ในกรณีที่เขาถูกละเมิด เขาจะไม่สามารถแจ้งความได้ค่ะ เพราะว่าการทำแท้งในประเทศไทยไม่ถูกกฎหมายนะคะ หนูมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของปัจเจกค่ะ ถ้าทำเนี่ยค่ะ แล้วเรื่องต่อไปคือ มีผู้ใหญ่อะเขาชอบบอกว่า เออเป็นเด็กอะทำไมถึงออกมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง รู้จักแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไหมคะ ทุกคนในประเทศนี้เสียภาษีหมดค่ะ คุณจะเดินไปที่ไหน คุณซื้อของในมันถูกคิดบวกแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหล่านี้มาแล้ว คุณเป็นผู้ใหญ่คุณไม่มีสิทธิ์มาชี้สั่งเด็กว่า เธออย่าไปยุ่งการเมือง เพราะว่าเธอยัง ถ้าการศึกษา มันดีจริงอะหนูไม่มาหนูไม่ออกมาอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ เพราะว่าการศึกษากับ
จังหวัดนครราชสีมาครับ ผมมาจากโคราชครับ ผมมาจาก อำเภอเล็กๆหมู่บ้านกระจอกกระจอก เพราะอะไรครับเพราะการศึกษาไทย มันค่อยๆบีบตัวลง ครูสอนอะไร การศึกษา ตื่นตีห้านะครับเพื่อที่จะไปเรียนโรงเรียนที่ห่างจากตัวบ้านแค่เจ็ดกิโล แล้วกลับอ่ะ ทุกครั้งที่กลับบ้านเนี่ยประมาณทุ่มกว่าเพราะต้องเรียนพิเศษ ผมเคยถามนะครับเคยถามกับครู ถามว่า ผม ผมถามว่าเพราะอะไรถึงไม่ทันเพราะว่าเนื้อหามันอยู่ที่เรียนพิเศษหมดอ้าว แล้วเวลาปกติครูทำอะไรอยู่ครับเอาให้เด็กทำกันบ้านเอ้า แล้วกันบ้านทำไมไม่ให้ไปทำที่บ้านล่ะผมคนมีเบื่อที่จะไปโรงเรียนเบื่อถามนี่ผมมั่นใจเลย เพราะว่าในวัยของผมอ่ะผมผมรักโรงเรียนผมรัก
Uh, uh, everybody say peace, but I see no changes. Stop the brain war, can you stop the rhetoric game? All my temple I live free คงไม่อาจจะฝืนห้ามหักหรือว่าเข้าไปขัดความคิดคนเพราะเพียงสิ่งคือคุณค่าภาษาจึงสมว่าฟ้าคิดทิศลมตั้งศาสนาเป็นนิคม แต่งตั้งให้เป็นศาสนา เพื่อสันติภาพ มองคนว่าไม่มีค่าจึงเป็นปัญหาที่มันถูกพิพาท
และนี่มันสันติสุข
หรือว่าบุพเพสันนิวาส
ปลดปล่อยความคิดของมนุษย์ให้มันอยู่ในทิศ
ที่มันบกตรงอ่ะ
สุดท้ายปลายทางจุดจบไม่ว่าบทของคุณของผมและทั้งหมดคงหวังว่าวันพรุ่งนี้พายุที่พัดจะผ่านและจบลง
ว่าสันติภาพจงบังเกิดอ่า yeah สันติภาพจงบังเกิดอ่า พอได้แล้วไอ้พวกเผด็จการ ใจฟ้า ใจฟ้า พวกเรา
กลับไปให้ตบมือให้สุดหล่อเลย ครับ เอ่อทุกคนครับกลับไปฝากโปรดติดตามเพลงใหม่ของ
กี่คนมากี่คนเนาะ
เดี๋ยวทยอยมากัน
โอเค